นี่ไม่มีไรหมากับปีล่วงจงแกงลูกกล้วยพี่น้องกับโดกกับแกงเตพี่น้องเออเล่ตะกับหยวบหยวบเลยพี่น้อง เล่ตะกับนี่ หยวบหยวบพี่น้องเอ้ย ลูกกล้วยก้อยกับเปื่อยพอดีเลยเล่ตะพี่น้องนี่ อ่าแล้วก็ไม่มีไรหมากับพี่น้องปักโนกองปีล่วงจงกับเล่ตานี่กับ ยอดยาหลวงกับพี่น้องเออแล้วปักกันจ้องกับแล้วก็ปีกล้วยกับแล้วก็ลูกกล้วยพี่น้องแล้วมีลูกเกลือพี่น้องเออจีเหล้ากับแล้วก็ลูกเนียงตรามันกับพี่น้องลูกเนียงตรามันอ่าไม่ต้องพูดได้มากพี่น้องมากินข้าวกับปีล่วงจงว่าพี่น้องมา อ่าเดี๋ยวปีล่วงจงจานแกงก่อนนะครับจานแกงก่อนพี่น้องไอ้ข้าวร้อนๆแกงร้อนๆพี่น้องเอ้ยกับลูกกล้วยก้อยกับ เล่เปื่อยหยวบหยวบเลยพี่น้องอืม พี่ล่วงจงจิ้มเล่ที่กับว่ารสชาติมันปัดปรือมั่งพี่น้อง ป้านเลยพี่น้องจัดเจนเลยครับมากินข้าวกับปีล่วงจงว่าพี่น้องมาไอ้ หยวบหยวบเลยพี่น้องเอ้ย ไอ้ยา อืม อืม ประกันจ้องครับ อืม อืม ลูกกล้วยครับ อืม เดี๋ยวก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับ